สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัททิยา เพชรรัตน์ ป.5/1 เลขที่ 18 วันนี้หนูจะมาทำการทดลองเรื่อง เสียงสูงเสียงต่ำจากปริมาณน้ำที่แตกต่างกัน แก้วน้ำใบที่ 1 มีน้ำเต็มแก้ว แก้วน้ำใบที่ 2 มีน้ำครึ่งแก้ว นี่คือดินสอที่ใช้ในการเคาะแก้วน้ำทั้งสองใบค่ะ แก้วน้ำใบที่ 1 น้ำเต็มแก้ว แก้วน้ำใบที่ 2 น้ำครึ่งแก้ว จากการทดลองพบว่าแก้วน้ำใบที่ 1 น้ำเต็มแก้วทำให้เกิดเสียงต่ำ แก้วน้ำใบที่ 2 น้ำครึ่งแก้วทำให้เกิดเสียงสูง สาเหตุเพราะว่าแก้วน้ำใบที่ 1 น้ำเต็มแก้ว มีมวลมาก ความถี่ในการสั่นน้อยทำให้เกิดเสียงต่ำ ส่วนแก้วน้ำใบที่ 2 น้ำครึ่งแก้ว มีมวลน้อย ความถี่ในการสั่นมากทำให้เกิดเสียงสูง ขอบคุณค่ะ